สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋านี่อะไร นี่ <laughs> Wo kommer de fra dem? อิสราเอล โมร็อกโก
Malaco, ja.
โอเค นี่พี่น้อง 6 กิโล 7 กิโลได้นะ โอ้ดิ เต็มลังเลยพี่น้องจ๋าดู <laughs> โอเค ดู เต็มเลยค่ะเนี่ย ดูมันจะยักษ์ใหญ่ขนาดนั้น แต่ถูกนะ กิโลละ8 โครน 8 5 40 กิโลละ40 บาท สามลังนะ โอ้โห เชื่อเลยดู นี่ค่ะ คือแบบ <laughs> ของเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้ซื้อมะนาวก่อนนะคะ มะนาวขาดไม่ได้ พี่น้องจ๋า อันนี้มาซื้อของร้านแขก ไม่รู้ว่าจะได้ผักอะไรบ้าง นี่ค่ะ มะนาวโตงเตง มะนาวเขาก็เยอะนะ ชอบซื้อมะนาวร้านแขก มันคือ ดีกว่าร้านไอ้นู่นนะ พูดไปดีกว่าร้านธรรมดาที่ซื้อ ร้านหมายถึงว่าร้านขายของธรรมดาน่ะนะ ร้านขายของแบบธรรมดาธรรมดานะ6 ลูก 50 บาท ดู นี่ค่ะ เยอะเลยเนาะ ดูพริกสวยๆนะ โอ้โหพริก สวยๆ15 ชิ้น 15 ชิ้น 50 บาท ก็โอเคนะ เนี่ย 15 ชิ้น 50 บาท สวยๆเนาะ ดู แตงสวยเนาะ สวยไหมคะ เอาไปกิน มันอ่อนนะแตงนี้ อร่อย นี่ค่ะ ก็ใส่ถุง กิโลละ50 บาท แตงนะคะ มองไม่ค่อยเอาไอ้นี่อยู่ <laughs> เอาถุงอยู่นะคะ ตาลายนะ ตาลาย ตาลาย นี่ค่ะ เอาแตงนี้ ไปแล้ว เอาไปตำนะ ดูลูกมะเขือ กิโลละ50 บาท ลูกใหญ่ไหมคะ โอ้โห คือเป็นคนที่ชอบมะเขือมาก ได้แล้วลูกแตง 3 ลูก นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ผลไม้เยอะนะร้านแขกอ่ะ น่าซื้อทุกอันแหละ อันนี้กล่องละ15 โครนใช้ได้นะ เนี่ย กล่องละ75 บาท ดูมะเขือเทศยักษ์พี่น้องจ๋า ครึ่งกิโลได้มั้งเนี่ย เนี่ยมะเขือเทศยักษ์ โอ้แต่ก้นมันไม่ดีละ นี่ค่ะ ก้นมันทำไมเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้ มะเขือเทศยักษ์ นี่ค่ะ แบบใหญ่มาก มันมีลูกเดียวด้วย จะเอาไปกินก็มีลูกเดียว ถ่ายอยากให้พี่น้องเห็นว่ามันสดๆนะ โอ๊ะ มีคนจะมาดูแต่ลูกด้วยนั่น ลูกอะไรนะลูก แตงโมมันใหญ่เกิน โอ๊ย ต้องได้หยิบ ถุงเขาว่าแบบ มันละเอียดมาก เอาไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ไปให้ดู นี่ค่ะ ใหญ่ ผลไม้แบบเยอะมากเลยนะคะ สวยๆเนาะ นี่ค่ะ สวยๆ เข้ามาแล้วที่เนี่ย ผักเขาจะเยอะ ชอบเข้ามาซื้อ นี่ค่ะ เนี่ย มันจะเยอะมาก ผักอันนี้แหละอร่อย ผักรูท เอาไปผัดให้นั่นกิน นี่ค่ะ 2 อัน 15 เอาไปผัดอะไรไหมคะ เอาไปผัดน้ำมันหอย อร่อยมาก เขาไม่ได้เก็บให้เราหรอกนะ เรามาล้างเองนั่นแหละ นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีข้างนอกก็มีอยู่นะ ดูมะม่วงบ้านเรานะเนี่ย นี่ค่ะ มะม่วงอะไรนะ บ้านเรา เยอะค่ะ คือของเขาสดๆเลยอ่ะ จะเยอะมาก น่าซื้อค่ะ ไม่แพงแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยนะ มือสอง พี่น้องเอาอะไรไหมคะ เนี่ยผักคนอยู่ต่างแดนมันก็ต้องมาซื้อ ในร้าน ดูพี่น้องขาถั่วน่ะ มันชีเบ้งหมดแล้วเนี่ย ถั่วขาว กิโลละ250 บาท แต่มันก็เกินไปเนาะ เอาพริกนี้ไป เอาไปตำ น้ำพริก มีปลา อะไรนะ ปลาซาบะอยู่ ไปตำน้ำพริกเนาะ ปลาซาบะ หมักลาดิส ดูลาดิสเขา ถูกนะคะ เนี่ย แค่35 บาท ลูกใหญ่ๆเลยนะ ลาดิสเนี่ย ดู ใหญ่มากเลย ใหญ่ดีด้วยแหละ เพิ่งซื้อ เดี๋ยวจะกินไม่หมด ต้องเอาไปทำ ไปเก็บผักด้วยต้องเขาเรียกอะไรอะไม่ใช่เก็บผักต้องไปกินผักอะ นี่ค่ะ ไอ้นี่125 บาทกะหล่ำปีบ้านเราอะ มีผักทุกอย่างเลยนะ คือผักที่นี่มันจะสด สดเลยถั่วงอกก็มี ถั่วงอกแพ็คหนึ่ง แพงไหมคะ50 บาท ถั่วงอก50 บาท ก็มีไข่ เอาไข่ไปด้วย นี่ค่ะ ไข่30 ลูกเนี่ย มีหลายอย่างอยู่นะ มีหลายอย่างค่ะ นี่ ขิงอ๋อขิงอยู่นี่ ขิงอยู่นี่ค่ะ เราก็หาไปเถอะ นี่ค่ะ ขิง ขิงต้องมีนะคะครึ่งกิโล20ขิง เขาก็โอเคอยู่นะครึ่งกิโล20นี่ค่ะ ขิงเนาะ ไม่รู้เป็นแบบไหนขิงอ่อนหรือขิงแก่หรือขิงด้านด้าน ก็แล้วแต่ใครจะได้หรือเปล่า เอาถุงใส่ก่อนนะคะดูผักชีนี้สวยเนาะ ผักชีอ่อนๆ ผักชีนี้แล้วยังไม่ได้ซื้อค่ะ ดูแอปเปิ้ลสวยๆสดๆนะ ลูกละ2 โคน โอเค ไปก่อนเนี่ย มาอีกทีนี้เป็นพวกเครื่องกระป๋อง เป็นพวกเครื่องกระป๋องเป็น เครื่องแช่ เย็น โอ้ยขอโทษ นี่ค่ะ มีแช่เย็นก็นี่ไก่ มีไก่ แล้วก็ไปต่อนะคะ มีไก่แล้วก็มีปลา มีปูด้วยนะคะ ปู นี่ปูไทยเรา <laughs> ปลาซิวจ้า ปลาซิว โมเป็นปลาซิวบ้านเราหรอกนะ ปลากระตักหรือปลาอะไรเนี่ย กุ้ง ของแช่เย็นนี่แหละ พวกปลาทูอะไรอย่างนั้นนะ ปลา ตีน นี่ค่ะตีน ตีนยังไม่ได้เอาก่อนหรอกวันนี้ ไม่นึกอยากตีนอยู่แต่ว่ามัน เดี๋ยวก่อนค่อยมา นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกของแห้งนะ พวกถั่วค่ะ ทั่วประเทศทั่วโลกนั่นแหละ ถั่วเขาอะดี นี่ก็เป็นพวกไก่ เป็นนกกับไก่ เอาอันนี้ก่อน อันนี้เป็นอะไรซีอิ๊วขาว ขนมจีน โอ้ยเต็มเลย อุตส่าห์ว่าไม่เอาไอ้นั่นนี่ค่ะ เป็นของ นี้เลย ได้ ซีอิ๊วขาวไป ซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลานี่แหละที่ เอาตะกร้าเล็กมานะคะ คิดว่าตัวเองไม่ซื้อเยอะไง เนี่ย เอาไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ยเป็นข้าว เดี๋ยวเราจะไปดูข้าว ไปดูนม ลืมเอานมก่อน เพราะจะกินนม
Cioè, non si
ได้ จริง เพราะนม อยู่ตรง ไหน นมน่าจะอยู่ตรงนี้นะ นมบ้านเราแหละ น่าจะใช่ เอาไม่ใช่ เนี่ยนมบ้านเราใช่ไหมคะ นมข้นไหม แบบนี้ไหมคะ นมข้นบ้านเรา อันนี้คาร์เนชั่น อย่าใช่ อันนี้คาร์เนชั่น อันนี้เป็น เนี่ย น่าจะเป็นนมข้นเนาะ ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นนมข้นนั่นแหละตัวนี้
Vi har ikke travlt. Jeg vil bare fortælle dig, at vi
เอาไปกิน
Der er ikke travlt. Stille og roligt.
มันมีอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่คาร์เนชั่น เอสเล่อันนี้ก็ไม่ใช่นมข้นนะ มันเป็นนมที่ใส่เค้กนะคะ นอกนั้นก็เป็น น้ำผึ้งพระจันทร์ น้ำผึ้งพระจันทร์
Så måske han giver et stykke.
ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ เป็นพวกชานะคะ เขามีทั่วโลกเขาจัดได้ดีนะ เป็นเครื่องกระป๋อง เยอะ นี่เป็นพวกถั่ว มาหาเอาได้เลยนะถั่วนะ อาจจะเป็นเหมือนของบ้านเราหรืออะไรเนี่ย ถั่ว เป็นข้าว เป็นอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวหาแล้วจะมารีวิวให้ดูนะคะ เนี่ย <coughs> นี่ก็ของ <coughs> ที่เป็นเครื่องปรุง มีทุกอย่างแหละค่ะ ดูเขาเซตไว้น่ารัก ของเพิ่งเต็มอยู่ นี่ก็เป็น ชาวเกาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำได้เลย ชอบซื้อไป ที่เอาไปห่อผักนะคะ เนี่ย เป็นปอเปี๊ยะสดนะคะ มันก็มีเวียนหัวหน่อย เวียนหัวหน่อยปะ เอาข้าวก่อน
Bu
ข้าวเหนียว ไม่รู้จักอีก ช่วยติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ มีเท่านี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะเอาข้าวก่อนนะคะ ตั้งใจมาซื้อข้าว เหนียว นี่ค่ะ แต่ว่ามันได้น้อยจะถามก็ก่อน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขค่ะ